สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนตอนนี้ กับลุงโป้งเล่าเรื่องครับ เรื่องราวที่ลุงจะเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวในการซื้อของมือสองเหมือนเคยครับ ซึ่งในครั้งนี้เป็นการซื้อรถมือสองของคุณเอครับ ก่อนที่จะได้รับชมรับฟัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวหลอนๆของลุงในคลิปต่อๆไปครับ เรื่องก็มีอยู่ว่า คุณเอเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งครับ ส่วนเมียของคุณเอน่ะ ทำงานเป็นผู้ช่วยแม่ครัวของโรงพยาบาลในตัวจังหวัดจังหวัดหนึ่ง ซึ่งบริษัทที่คุณเอทำงานอยู่เนี่ยก็ไม่ไกลจากโรงพยาบาลที่เมียคุณเอทำงานมากนักครับ ดังนั้นเนี่ยพวกเขาสองคนเนี่ยจึงออกจากบ้านไปทำงานพร้อมกัน โดยใช้รถมอเตอร์ไซค์คันเดียวกันเป็นยานพาหนะ คุณเอนะเขาก็เป็นคนขับ เมียคุณเอเขาก็ซ้อนท้าย ทุกวันครับ คุณเอก็จะแวะส่งเมียก่อน แล้วก็ถึงจะไปทำงานบริษัทตัวเอง ขากลับ ก็จะแวะรับเธอกลับบ้าน บางครั้งคุณเอก็ต้องนั่งรอเธอ เพราะเธอยังทำงานยังไม่เสร็จ พอรับเธอกลับแล้ว พวกเขาเนี่ยก็จะแวะซื้อกับข้าวที่ตลาดกลับไปกินด้วยกัน ก็จะทำอย่างนี้กันเป็นทุกวันเป็นกิจวัตรครับ หลายปีผ่านมา พวกเขาทั้งสองคนเนี่ย ก็ทำงานกันอย่างขยันขันแข็งเก็บหอมรอมริบ จนมีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง ก็เลยได้ปรึกษากันว่า เราจะซื้อรถยนต์มือสองสภาพดีๆจากเต็นท์รถมือสองสักคันนะ จะได้ไม่ต้องลุยแดดลุยฝนไปทำงานเหมือนตอนที่เราขี่มอเตอร์ไซค์กัน ดังนั้น ในวันหยุดพร้อมกันของพวกเขาทั้งสองคน พวกเขาก็จึงพากันตระเวนไปดูรถตามเต็นท์รถต่างๆของตัวจังหวัดที่มีอยู่หลายเต็นท์ คุณเอเนี่ยก็ไม่รีบร้อนที่จะซื้อ พยายามเลือกดูรถสภาพดีๆ ที่มีป้ายทะเบียนเป็นป้ายในจังหวัดที่คุณเออยู่ เพราะจะได้ง่ายต่อการโอนหรือต่อทะเบียนรถ ที่สำคัญ จะได้รู้ถึงประวัติในการใช้รถ แล้วก็เจ้าของรถที่เคยครอบครองมาก่อนหน้า หลังจากที่พวกเขาเนี่ย ดูมานาน ในที่สุดพวกเขาก็ได้ตัดสินใจซื้อรถเก๋งมือสองสภาพดีอยู่คันหนึ่ง เป็นที่พึงพอใจกับพวกเขาทั้งสองคนมาก จากการที่ตรวจสอบดูสภาพรถตัวถังก็ไม่มีรอยถูกชนหนักๆสีด้านนอกก็พอดูได้ไม่เก่าจนเกินไปมีริ้วรอยขีดข่วนซึ่งมันก็เป็นธรรมดาครับ ประตูรถทางด้านซ้าย มันดูเหมือนทำสีมาใหม่แต่ว่าคุณเอก็ไม่ได้นึกแปลกใจอะไรเพราะว่าเป็นปกติของรถมือสองอยู่แล้ว ถ้าเครื่องยนต์ใช้งานได้ตัวโครงสร้างแข็งแรงไม่บุบเสียหาย สภาพภายในเรียบร้อยโอเคอันนั้นก็ถือว่าโอเคแล้ว แล้วรถคันนี้เจ้าของเต็นท์รถนะก็บอกว่าเคยเป็นรถของครูเกษียณราชการแล้วคนหนึ่ง ยิ่งทำให้คุณเอเนี่ยมั่นใจในการที่จะเลือก แสดงว่ารถเนี่ยก็คงไม่ถูกใช้งานมาอย่างหนัก พวกเขาก็ตกลงที่จะซื้อรถคันนี้ครับ แล้วพวกเขาเนี่ยก็ได้มีพาหนะคันใหม่ทำให้สะดวกสบาย กว่าขี่มอเตอร์ไซค์แบบเดิม เขาก็ได้ทิ้งมอเตอร์ไซค์คันเก่าจอดทิ้งในบ้านไปเลย ไม่ค่อยได้ใช้งานมันนอกจากว่าไปขับขี่อยู่แถวๆบ้านไม่ไกล พอพวกเขาได้รถเก๋งคันนี้มาแล้ว คุณเอก็นำไปจอดมันไว้ใต้ต้นไม้ข้างบ้านก่อน เพราะตอนนั้นคุณเอยังไม่ได้สร้างโรงรถ เหตุการณ์เนี่ยก็เป็นปกติดี จนกระทั่งถึงวันพระ ซึ่งเป็นวันเริ่มต้นแห่งความน่าสะพรึงกลัวสำหรับของพวกเขาทั้งสองคน พวกเขาจำได้ว่าคืนนั้นเนี่ย คุณเอสะดุ้งตื่นกลางดึก เสียงเห่าหอนของหมาพันทางที่คุณเอเขาเลี้ยงไว้เนี่ยที่ชื่อว่าเจ้าโตเนี่ย หมาตัวเนี้ย ตอนกลางวันเนี่ยคุณเอเขาก็จะล่ามโซ่ไว้ พอตกกลางคืนน่ะ เขาก็จะปล่อยมันให้เดินอยู่บริเวณรอบๆบ้านซึ่งมีรั้วรอบขอบชิด เจ้าโตมันส่งเสียงหอนเยือกเย็นไปรอบๆบ้านเป็นระยะระยะ คุณเอเขาก็นอนฟังมันอยู่สักพัก โดยไม่ได้คิดแปลกใจอะไรมากเลย คิดว่าหมามันก็ต้องเห่าหอนกันบ้างเหมือนหมาทั่วไปปกติ แล้วจากนั้นเขาก็ผล็อยหลับไป จนรุ่งเช้า คุณเอตื่นมา เปิดประตูบ้านเพื่อที่จะลงไปเอาเอกสารในรถ เขาเนี่ยสังเกตเห็นว่าประตูรถทางด้านซ้ายเนี่ยถูกเปิดอ้าออก คุณเอเนี่ยใจหายวาบเลยนึกว่าเฮ้ยมันต้องมีขโมยมางัดรถเราแน่เลย แต่เมื่อเขาเข้าไปดูในรถแล้วกลับพบว่าทุกอย่างเนี่ยอยู่เป็นปกติดี ไม่มีการรื้อค้นทรัพย์สินใดๆ กระเป๋าเงินที่คุณเอลืมทิ้งไว้ในเก๊ะรถเนี่ย ก็ยังอยู่ที่เดิม เงินนี่ก็อยู่ครบทุกบาททุกสตางค์ ตอนนั้น คุณเอเขางงมากเลยครับ ผมมั่นใจว่าหลังจากกลับจากทำงานมากันแล้วเนี่ย พอลงรถคุณเอได้ปิดรถและล็อกรถเรียบร้อยแล้ว แต่ก็คิดว่าอาจจะเป็นเมียของคุณเอลงมาเปิดรถก็ได้ ก็เลยขึ้นบ้านไปถามเธอดู เมียคุณเอเธอก็บอกว่าฉันไม่ได้ลงมาเปิดนะ แถมก็ยังบ่นคุณเอว่าเฮ้ยขี้หลงขี้ลืมหรือเปล่า ถ้าขโมยมันเอาเงินไปอ่ะ ก็คงจะยุ่งกันใหญ่โชคดีที่ว่ามันคงรีบมันก็เลยไม่ได้ดูในเก๊ะรถ คำตอบของเธอเนี่ยทำให้คุณเอเนี่ยงงหนักกว่าเก่าเข้าไปอีก หลังจากเหตุการณ์วันนั้นครับ พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ใช้ชีวิตตามปกติ คุณเอก็เริ่มชินกับบางคืนที่เจ้าโตมัน ส่งเสียงเห่าหอน ซึ่งคุณเอเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไร จนในวันหนึ่งครับ ทางบริษัทเนี่ยมีงานด่วนที่คุณเอจะต้องเคลียร์งานให้เสร็จ คุณเอจึงได้กลับบ้านช้ากว่าปกติ คุณเอก็เลยโทรบอกเมียว่าให้ติดรถเพื่อนที่ทำงานเนี่ยกลับบ้านไปก่อน ไม่ต้องรอคุณเอมารับ เธอก็ตอบกลับมาว่าให้คุณเอเป็นคนแวะซื้อกับข้าวในตลาด ให้ซื้อพวกขนมนมเนยแล้วก็ผลไม้ที่จะไปทำบุญที่วัดมาเผื่อแม่ยายของคุณเอด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันพระ แม่ยายของคุณเอเนี่ยแกมักจะไปทำบุญที่วัดทุกวันพระเป็นประจำ กว่าจะเคลียร์งานเสร็จ ก็เป็นเวลาเกือบพลบค่ำ คุณเอเนี่ยก็ไม่ลืมแวะซื้อกับข้าวแล้วก็ของไปทำบุญที่วัดตามที่เมียเขาบอก จากนั้นน่ะ ก็ขับรถกลับ เวลาตอนนั้นโพเพเต็มทีเลยครับ คุณเอขับรถเข้าหมู่บ้านไปช้าๆเพราะตอนหัวค่ำรถลามักจะหนาแน่น บ้านคุณเอเนี่ยอยู่ท้ายหมู่บ้านครับ จึงต้องขับรถผ่านบ้านเรือนไปตลอด สองข้างทางบ้างก็เป็นร้านค้าย่อยบ้างก็เป็นร้านขายเหล้าที่มีลูกค้านั่งดื่มกันเป็นประจำ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนรู้จักทั้งนั้นครับ ขับไปก็ชักสังเกตความผิดปกติ เพราะว่าคนที่อยู่ข้างทาง มองมาที่รถของคุณเอเหมือนแปลกใจอะไรสักอย่าง สายตาทุกสายตามีคำถามกันทุกคน แต่ด้วยความที่มันมืดแล้วคุณเอก็เลยมุ่งหน้าที่จะขับรถเข้าบ้านโดยที่ไม่แวะคุยกับใครเลย เอารถเข้าบ้านแล้วก็ขึ้นอาบน้ำกินข้าว จากนั้นก็เอาของไปให้แม่ยายที่อยู่หลังบ้านติดกัน คืนนั้น ก็เป็นคืนที่เจ้าโตมันส่งเสียงเห่าหอนดังมากกว่าทุกคืนครับ แถมหมาบ้านหลังอื่นเนี่ยก็พากันโกงคอเห่าหอนกันตาม จนคุณเอเนี่ยเกิดความรำคาญ จะหลับก็หลับไม่ลง ก็เลยลุกจากเตียงคว้าไฟฉายกะว่าจะออกไปดูเจ้าโตแล้วก็จะไล่หมาไอ้ที่มันเห่าหอนอยู่หน้าบ้านเนี่ยให้มันหนีออกไป คุณเอเปิดประตูลงมาส่งเสียงไล่พร้อมกับ กราดแสงไฟฉายไปรอบๆก็เห็นเจ้าโตเนี่ยมันยืนมองไปทางรถของคุณเอครับ ที่จอดอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วมันเนี่ยก็ยังไม่ยอมหยุดหอน ขนาดคุณเอเนี่ยตวาดดุมัน เมื่อคุณเอเห็นมันมองไปทางรถเนี่ยคุณเอก็เลยนึกเอะใจ เดินลงไปเอาไฟฉายส่องดูที่รถ แล้วสิ่งที่เขาเห็น เขาเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเหมือนเงาคนที่นั่งตอนหน้าคู่กับคนขับ ซึ่งก็คือด้านซ้ายของตัวรถครับ แล้วก็เห็นประตูรถทางด้านนั้นน่ะเปิดอ้าออก นาทีนั้นเอง คุณเอคิดว่าต้องเป็นขโมยมางัดรถเขาแน่ๆเลย คงจะต้องเป็นเจ้าหัวขโมยคนเดิมนั่นแหละ ไฟฉายเจ้ากรรมก็ดันไม่สว่าง เหมือนถ่านกำลังจะหมด คุณเอแกก็เลยคว้าท่อนไม้แถวนั้นเนี่ย ติดมือถือเอาไว้ แล้วก็เดินตรงไปที่รถ หยุดอยู่ห่างพอประมาณ กลัวว่าคนร้ายเนี่ยจะมีอาวุธร้ายแรงเช่นมีดหรือปืนมาทำร้าย แล้วคุณเอก็ตะโกนออกไปว่า นั่นใครวะ ขโมยหรือเปล่า รีบออกไปนะไม่งั้นกูจะโทรเรียกตำรวจ เขาตะโกนขู่มันว่าจะแจ้งตำรวจพร้อมกับฉายไฟฉายไปที่รถ แต่คราวเนี้ยไม่มีเงาดำอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว แล้วไอ้เจ้าโตเนี่ยก็หยุดหอนลงดื้อๆ มันน่ะวิ่งมาหาแล้วก็ร้องงึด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 กระดิกหางแหงนมองคุณเอ ซึ่งท่าทางแบบนั้นน่ะ แสดงว่ามันไม่น่าจะมีใครอยู่บริเวณแถวนั้นแล้ว คุณเอรอดูอยู่สักครู่ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเงียบสนิท เขาก็จึงตัดสินใจเดินไปที่รถ เอาไฟฉายส่องดูที่ประตูรถ ซึ่งมันยังเปิดอ้าอยู่ ปรากฏว่าก็ไม่เห็นใครเลย เขาฉายไฟฉายดูทั่วรถก็ไม่เห็นมีสิ่งผิดปกติใดๆผิดสังเกต ทุกอย่างในรถเนี่ยเป็นปกติเหมือนเดิมเลยครับ แต่ว่าแล้วทำไมประตูมันถึงเปิดอยู่ล่ะ ถ้ามันเป็นขโมย แล้วมันวิ่งหนีไป คุณเอก็ต้องเห็นมันแล้วสิ แต่ขโมยที่ไหนจะวิ่งรวดเร็วขนาดนั้น สิ่งเหล่านี้เป็นคำถามที่ผุดขึ้นมาในใจของคุณเอครับ ทำให้นึกไปถึงเรื่องอื่นอีก ซึ่งไม่ใช่ขโมย พอเขาเนี่ยนึกถึงเรื่องผีสางขึ้นมา ขนแขนของคุณเอเนี่ยพร้อมใจกันลุกเกลียวเลยครับ รีบผละออกจากรถตรงนั้นเลย และรีบขึ้นบ้านไปเลยทีเดียว เข้าไปในห้องนอนแล้วก็ห่มผ้าห่มไม่พูดจาใดๆเลย ภรรยาเห็นท่าทางคุณเอ ก็ถามยังสงสัยว่า พี่เอเป็นอะไรอ่ะ คุณเอก็ได้แต่ส่ายหน้าบอกว่าไม่มีอะไร แล้วก็ชวนเธอปิดไฟนอนครับ คืนนั้นคุณเอเนี่ยนอนไม่หลับทั้งคืนเลย คิดวนเวียนอยู่แต่กับเรื่องที่เห็น แล้วเจ้าโตเนี่ยก็ยังกลับมาหอนอยู่เป็นระยะระยะ คุณเอ ก็นอนฟังเสียงมันหอนไป ในใจเขาก็สวดนะโมนะโมเป็น10 รอบเลย แผ่เมตตาให้ดวงวิญญาณของใครก็ตามที่มาหลอกหลอน นึกบทสวดอะไรขึ้นมาได้คุณเอก็นำมาสวดหมด จนเขาเนี่ยห้อยหลับไปจนตอนใกล้รุ่ง เช้าวันต่อมา เมียคุณเอกับแม่ใหญ่ก็ได้ไปทำบุญที่วัดแต่ว่าคุณเอไม่ได้ไปเพราะดันตื่นสาย เนื่องจากเมื่อคืนเนี่ยเขานอนไม่หลับเลยทั้งคืน เมียคุณเอพอกลับมาจากทำบุญ เธอก็เล่าให้ฟังว่า ชาวบ้านที่ไปทำบุญเขาทักมาว่า แม่ของคุณเอเนี่ยมาเยี่ยมที่บ้านเหรอ เห็นนั่งรถคุณเอผ่านหน้าเข้าไปเมื่อเย็นวานนี้เอง เหตุที่เมียคุณเอถูกถามแบบเนี้ย เพราะคุณเอไม่ใช่คนที่นี่ แต่มาเป็นเขยของหมู่บ้านนี้หลายปีแล้ว แล้วแม่ของคุณเอเนี่ยก็นานๆทีก็จะมาเยี่ยมสักครั้ง ส่วนใหญ่คุณเอก็จะพาเมียไปกราบท่านที่บ้านต่างจังหวัดที่บ้านเกิดของคุณเอมากกว่า พอเล่าให้ฟังจบ เมียคุณเอก็ถามว่า ผู้หญิงแก่ที่ชาวบ้านเห็นนั้นนะเป็นใคร คุณเอได้แต่อึ้งไปเลยครับ ในใจเนี่ยเริ่มคิดแล้วว่า มีอะไรที่ไม่ค่อยชอบมาพากล มีบางสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นกับรถคันใหม่ของคุณเอเข้าแล้วแน่ๆ แต่ก็ไม่ได้เล่าให้เมียฟังครับเพราะว่าไม่อยากให้เธอกลัว แล้วพวกเขาสองคนเนี่ยก็ยังใช้ชีวิตตามปกติ แม้ตัวเอง จะเริ่มรู้สึกหวาดหวาดบ้างแล้ว เวลาเขาขับรถไปไหนต่อไหนโดยเฉพาะเมื่อต้องขับไปเพียงลำพัง แต่ก็ยังไม่ได้ทำความกระจ่างให้กับเรื่องนี้ครับเพราะว่ายังไม่อยากให้เมียรู้ จนวันพระมาถึงอีกครั้ง ซึ่งในครั้งเนี้ย มีสิ่งที่ทำให้คุณเอเนี่ยทนไม่ไหวแล้ว จนต้องตัดสินใจทำบางอย่างกับรถมือสองคันนี้ คืนนั้นครับประมาณตีหนึ่ง ไอ้เจ้าโตหมาของคุณเอเนี่ย ก็เริ่มเห่าหอนเสียงดัง เหมือนกับเห่ากระโชกใส่สิ่งอะไรสักสิ่งหนึ่ง ก่อนที่จะหอนโหยหวนขึ้นมาอีก คุณเอเนี่ยก็ยังนอนไม่หลับ เพราะเขาเนี่ยอยากจะพิสูจน์สิ่งที่เขาคิดไว้ ส่วนเมียของคุณเอเนี่ยเธอก็ได้หลับไปสักพักหนึ่งแล้ว คุณเอไม่ได้ออกไปข้างนอกบ้านเหมือนครั้งก่อนๆครับ แต่เขาเนี่ยค่อยๆแง้มผ้าม่านหน้าต่าง ออกไปดูรถที่จอดอยู่ แล้วคืนนั้นเนี่ยก็เป็นคืนวันเพ็ญ แสงสว่างจากดวงจันทร์ ทำให้เขามองเห็นข้างนอกบ้านได้ถนัดชัดเจน คุณเอเนี่ยเขาเห็นกับตาเลยครับว่า มีผู้หญิงคนหนึ่ง น่าจะมีอายุมากแล้ว แต่งตัวด้วยชุดเสื้อกระโปรงเหมือนผู้หญิงทำงานราชการ และดูมีฐานะดี กำลังเดินวนเวียนอยู่รอบตัวรถ โดยมีเจ้าโตเห่ากระโชกเป็นพักๆผู้หญิงคนนี้ครับ เดินไปมาอยู่สักครู่หนึ่ง ก็เปิดประตูรถ ด้านข้างที่นั่งคนขับ ก่อนที่จะมุดตัวเข้าไป โดยประตูยังเปิดคาไว้ คุณเอเขาก็จ้องมองด้วยอาการใจสั่น แข้งขามือไม้พลอยสั่นกันไปหมด หวาดกลัวต่อภาพที่เห็น ใช่แล้วมันไม่มีอะไรที่จะให้สงสัยอีกแล้ว ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นดวงวิญญาณที่อยู่ในรถอย่างแน่นอนที่สุด ซึ่งคุณเอก็ยังไม่รู้ว่าเป็นดวงวิญญาณของใคร คุณเอผลักจากหน้าต่าง แล้วก็รีบล้มตัวลงนอน ดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปงภาวนาในใจว่าพรุ่งนี้คุณเอเขาจะไปทำบุญกรวดน้ำไปให้ อย่ามาหลอกอย่ามาหลอนกันเลย เช้าวันรุ่งขึ้นก็เป็นวันหยุดของเขาครับ หลังจากที่เขาเนี่ย ทบทวนเหตุการณ์ต่างๆตั้งแต่ได้รถคันนี้มา คุณเอเนี่ยก็จึงตัดสินใจเล่าให้เมียฟัง นึกว่าเธอจะตกใจ แต่ผิดคาดครับ เธอเองเนี่ยก็เล่าเหตุการณ์แปลกๆที่เธอเคยเจออยู่เหมือนกัน เธอเนี่ยเคยเห็นผู้หญิงแก่เดินไปมาอยู่ใต้ต้นไม้ในตอนกลางคืน ทีแรกเนี่ยก็คิดว่าเป็นแม่ของตัวเอง แต่พอไปถามแม่ แม่ก็บอกว่าไม่ได้มาบ้านเราในคืนนั้น พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็เลยมั่นใจว่ากำลังเจอดวงวิญญาณที่สิงอยู่ในรถอยู่ เมื่อพวกเขาคิดดังนั้นแล้ว พวกเขาทั้งคู่เนี่ยก็ไปสืบดูประวัติของรถคันนี้ โดยเขา เริ่มจากดูที่ทะเบียนรถก่อน เมื่อรู้ว่ารถคันนี้เคยเป็นของใครแล้วอยู่ที่ไหน พวกเขา ก็จึงเดินทางไปพบ แล้วพวกเขา ก็ไปพบกับอดีตเจ้าของรถ เขาเนี่ยเป็นครูผู้ชายเกษียณอายุราชการมานานแล้ว ซึ่งเมื่อคุณเอเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง ครูคนนั้นเนี่ย ก็เลยเล่าเรื่องที่ต้องตัดใจขายรถคันนี้ให้พวกเขาฟังเช่นกัน คุณตาคนนั้นเล่าว่า เดิมทีเนี่ยอยู่กับคุณยายสองคน ลูกเต้าก็ไปอยู่ที่อื่นกันหมด ไปไหนก็ไปด้วยกันตัวติดกันโดยตลอด คุณตาคุณยายสองคน พวกเขาเนี่ยชอบไปทำบุญตามสถานที่ต่างๆโดยรถคันนี้ และมักจะไปทำบุญที่วัดเป็นประจำทุกวันพระ เมื่อปีที่ผ่านมาหลังจากที่พวกเขากลับจากทำบุญกันในสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งอยู่ต่างจังหวัด วันนั้นก็เป็นวันพระเช่นเดียวกัน ขณะแล่นรถมาตามถนน รถเกิดยางหน้าด้านขวารั่ว คุณตาแกเลยประคองรถไม่อยู่ รถเนี่ยได้ข้ามเลน ข้ามไปอีกฟากของถนน แล้วแกเนี่ยก็เลยลงมาจากรถเพื่อเปลี่ยนยางอะไหล่ใส่แทน อยู่ๆคุณยายที่นั่งอยู่ในรถ นึกยังไงก็ไม่รู้ ได้เปิดประตูรถลงมาโดยที่ไม่ทันระวังตัว จึงถูกรถบรรทุกที่วิ่งตามถนนด้วยความเร็วเนี่ยชนจนร่างกระเด็นกลับเข้าไปในรถแล้วก็เสียชีวิตอยู่ในรถนั่นเอง เล่าไปเนี่ยคุณตาก็ร้องไห้ออกมา รำพันในใจว่า ดวงวิญญาณของคุณยาย ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดอีกเหรอ ที่คุณตาจำต้องขายรถไป เพราะด้วยความที่แกรู้สึกเศร้าใจทุกครั้งเมื่อตัวเองเนี่ยต้องขับรถที่เคยมีคุณยายนั่งอยู่เป็นประจำ เขาก็เลยตัดสินใจขายรถไป โดยที่ยังไม่รู้ว่า ดวงวิญญาณของคุณยายเนี่ยยังคงติดค้างอยู่ในรถ รูปร่างลักษณะของคุณยาย ก็ตรงกับที่คุณเอเล่ามาให้ฟังทุกประการ เมียของคุณตา แกเป็นคนแก่ที่หูตาไม่ค่อยจะดีทำอะไรก็เชื่องช้า และเสื้อผ้าเนี่ย ก็เป็นอย่างที่คุณเอเล่า เมื่อมั่นใจว่าดวงวิญญาณนั้นเป็นคุณยายจริงๆ พวกเขาทั้งสามคนจึงตกลงกันว่า จะไปหาพระที่วัด ขอให้ท่านเนี่ยทำพิธีถอนดวงวิญญาณในที่เกิดเหตุ แล้วก็ในรถของคุณเอ พร้อมประพรมน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคล วันถัดมาครับ คุณเอกับภรรยา ก็ได้รับคุณตาไปหาพระด้วยกันถวายสังฆทานแก่พระสงฆ์อุทิศผลบุญไปให้คุณยายที่ตาย เพื่อให้คุณยายเนี่ยไปสู่สุคติ แล้วตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เหตุการณ์แปลกๆเนี่ยก็ไม่เคยเกิดขึ้นกับคุณเอและภรรยาอีก คุณเอคิดว่าดวงวิญญาณของคุณยายคงหลุดพ้นจากรถคันนี้ไปสู่สุคติแล้ว ทุกๆวันนี้ คุณเอกับภรรยาก็ยังคงใช้รถมือสองคันเดิม โดยที่ไม่นึกหวาดกลัวอีกต่อไปครับ แล้วเรื่องราวทั้งหมด ก็มีอยู่เพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ